รุ่นแรกที่เราไปเนี่ยทีมฟาสไม่ว่าตำรวจตชดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราร่วมกันแต่รุ่น2แต่ด้วยติดปัญหาเรื่องงบประมาณส่วนรายละเอียดเนี่ยกราบเรียนท่าน
ก็ต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ก็ให้ไปนั่งแบบอะไรครับให้นั่ง เอาหมวกมาใส่แคป เนี่ยจะทำยังไงอ่ะคนที่ทุ่มเทก็ต้องมีแรงจูงใจให้เขาทุ่มเทแล้วก็ให้เขาได้มีความเจริญก้าวหน้าถึงเวลาลืมขั้นจำชื่อเล่นได้ครับชื่อจริงจำไม่ได้ขั้นก็ไม่ได้ โดนทุกอย่างถึงเวลาโดนตำหนิก็โดนคนทำงานต้องโดนตำหนิผมไม่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันบ้างครอบครัวเขาอยู่บ้างอย่างผมเห็นมานานแล้วที่ท่านพระองค์ท่านทำในวังมานานมากแล้ว ครับแล้วก็ การกลับไปของลูกที่จะไม่เสียใจ ได้ ก็ไปจัดงานเลี้ยงปีใหม่เลี้ยงกันได้นั้นก็ส่วนหนึ่งก็ไปเป็นรางวัล 2,000 5,000 คือผมจะให้รางวัล 10,000ก็ 10,000 ไปเลยคือถ้าให้รางวัลละพัน มันก็จะได้ขี้เมาไป20 คนเนี่ยเพราะได้พันก็กินเหล้าไป แต่ถ้าให้